งานเข้าครับทุกคน หลงทางครับ เฮ้ยรกมากเลยชั้นที่5มีคนมาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย รกจัดเลย ชั้น2ชมข้างล่าง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็กะว่าจะมา ทำบุญนะตามที่ได้โพสต์ไว้นะ ก็มันมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้น ผมมาถึงวัดแล้วแหละวัดป่าอัมพวันเนี่ยอยู่ชลบุรีนะ ก็คือผมมาถึงก็คือ เขาปิดนะครับเขาปิดชั่วคราวไม่ให้เข้านะครับผมก็เลยอดเลยว่าจะมาทำบุญกราบไหว้พระสักหน่อย ก็ไม่เป็นไร ก็จะเปลี่ยนแผนกันหน่อยแล้วกันนะทุกคน มันไม่มีในหัวแล้วว่าจะไปไหน ก็จะขี่ไปเรื่อยอะที่ไหนน่าเที่ยวธรรมชาติจะไปพักผ่อนแล้วกันวันนี้ไม่ถือกับว่า ฟิกว่าเป็นจุดเที่ยวไหนจะเป็นฟรีสไตล์นะครับ ตาม road trip ของเราโอเคครับไปเจอกันเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ คนแบกกล้องเที่ยวเรามา น้ำตกอ่างช้างน้ำจังหวัดชลบุรี ก่อนหน้านี้ผมได้ไปวัดอัมพวันแล้วแต่ ประมาณปิดชั่วคราวของว่ามาตรการโควิดอะไรของเขานี่แหละ แต่ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน location เพื่อไปอยู่ที่ น้ำตกนี่แหละ เราจะไปเล่นน้ำตก กันนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะ เพราะว่า ฝนไม่ตกฝนไม่ตกมันไม่ค่อยมีน้ำมันไม่รู้ แต่ว่าทางนี่ก็เอาเรื่องเลยอะ ครับทุกคนถึงแล้ว น้ำตกนะ คนน้อยมากเลย ป้ายก็บอกว่าน้ำตกแห้งอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่าจะแห้งจริงหรือเปล่านะทุกคน ไปดูกันนะครับให้เห็นกับตาเลยโอเค เดี๋ยวครับ เส้นทางขึ้นน้ำตกนะครับ มันก็จะเป็น แนวเขาเข้ามาอย่างนี้แหละ เป็นเส้นทางป่า อ้าวชิบหายแล้ว ทางตันปะเนี่ย ดูดิ ต้นไม้ล้มใส่ ของไงวะเนี่ย ขึ้นได้ไม่ได้ปะ น่าจะขึ้นได้แหละเพราะว่าน้ำตกนี้อันน้อยนิดอ่ะ เป็นอีกวัน กับทริปที่แบบว่า adventure อีกแล้วไปลุยกันเลยทุกคนนะ แต่ก็ ดูน้ำตกข้างล่างนู่น จะลุยกันต่อ น้ำตกชั้นที่1ครับ น้ำน้อย นี่เป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่ง ก็จะมีน้ำไหลประมาณนี้แหละ ต่อไปชั้นที่สองก็ต้องย้อนลงกลับไปเพื่อขึ้นไปฝั่งนู้น ไปชั้นที่สองประมาณอีก200 เมตรไปกันครับ โอ้โห หายใจไม่ออก ขออนุญาตเปิดแมสนะ อีกไกลครับทุกคน ไม่ไหวแล้วร้อน อากาศร้อน ตุนเสบียงมาน้ำแค่ห่อเดียว นะ เฮ้อ เงียบกริบไม่ค่อยมีคนเลย น้ำมันแห้งคนไม่มากัน กูอยากมาแค่นั้นแหละ โคตรไกลเลย เราจะไปพิชิตยอดชั้นที่5เพื่อจะไปกินข้าวอยู่นั่น เราซื้อขนมปังมา เพราะว่าคลิปก่อน เรา จำแล้ว ว่ามันต้องหาอะไรมากิน เพราะว่าการปีนเขาเราใช้ พลังงานเยอะมาก ดูดิผมมึง ชั้น2เอง เฮ้อเหงื่อเต็มเลย เขาบอกว่าอยู่นี่800 เมตรไปถึงชั้น5ไปกลับก็1,400 โล 400 เมตรเฮ้ย ทิ้งกูพันกันละ โอเคดูต่อ ชั้น2ลงข้างล่าง ต้องลงข้างล่างอีก ไม่ไหว มันชันกว่าคลิปก่อนอีก มันชันครับทุกคน มันชันแล้ว ถนนไม่ดี ไม่รู้ รู้แต่ว่าชั้นที่3สวยมาก สวยสวยอยู่ขนาดน้ำน้อยมันยังสวยนะ ขนาดน้ำน้อยนะ เห็นไหม มาดูมันก็ไหลอย่างเงี้ย ลงมาข้างล่างเนาะ เดี๋ยวผมต้องใช้โดรนมือบินโอเค โอ้ ไม่ไหว มันชันกว่าคลิปก่อนอีก มันชันครับทุกคน มันชันแล้ว ถนนไม่ดี ชั้นที่4ลานหินสวย ทุกคนดูดิ ดูครับ นั่นคือทางขึ้นชั้นที่5โอ้โหเส้นทางแต่ละทางนี้ หนักกว่าทริปก่อนอีก งานเข้าครับทุกคน หลงทางครับ เฮ้ยรกมากเลยชั้นที่5ไม่มีคนมาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย รกจัดเลย ผมก็เห็นเป็นเส้นทางขึ้นมาไงผมจะขึ้นมา แต่ว่าผิดทาง โอเคเราจะย้อนกลับไปใหม่แล้วก็ไปที่ชั้น4แล้วก็ขึ้นไปใหม่ไปดูทางว่ามีชั้น5เปล่า โอเคครับไปกัน เรียบร้อย โอ้ รองเท้าหลุดแล้ว ไกลอยู่นะ พอ800 เมตรไม่ไกลหรอกแต่ว่ามันชัน ทางมันชัน ชันกว่าที่ไปไอ้ เหทะเลอีกชันทะเลอ่ะ ช้างน้ำ โอ้ช้างจริงงานช้างเลย สุรินทร์เลยครับ มาเรียนต่อ มีกระท่อมข้างบน แต่ยังไม่ถึงชั้น5ดูสภาพ สุดทางแล้วครับ หมดครับ ชั้น5ที่ผมต้องการที่จะมา น่าจะมีแค่นี้ ชั้น5ชั้น4แล้วกัน ชั้นอื่นไม่รอดหรอก ร้อน นี่นะ ลูกเกดหมูหยอง อย่างนี้แหละ พอเราขึ้นมาเยอะเนี่ย เราเสียพลังงานเยอะ เราก็ต้องหาอะไรมากิน ถ้าจะให้ดีเนี่ยแนะนำเป็นกล้วย กล้วยให้พลังงานเยอะมาก เราใช้พลังงานในการ ปีนไต่ขึ้นมา นี่แหละ ขาดไม่ได้ กล้องผมแบบหมดแล้ว ตอนนี้ใช้โทรศัพท์ถ่าย ถ้า ใครที่อยากจะแบบ สัมผัสธรรมชาติ จริงๆน่ะ ยกให้ที่นี่เลย ทำไมเหรอ ดูแต่ทางขึ้นดิ ทางขึ้นแบบ โอ้โหธรรมชาติจัด มันไม่ใช่เส้นทางที่แบบนักท่องเที่ยวอ่ะ กล้วยฉาบ เติมด้วยน้ำส้ม เพิ่มพลัง บอกเลยกล้วยเด็ด พลังงาน คือเป็นหลักการที่เราเป็นหลักการกินว่าเนี่ยมากินให้คนดูนะ โอเค เดี๋ยวผมจะกินก่อน เพิ่มเติม พลังงาน คือน้ำส้ม ไม่รู้อะไรเขาไม่ได้จ่าย ซื้อมากินเอง ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะกลับ ขยะที่เราขนขึ้นมากับธรรมชาติเนี่ย ขนขึ้นมาบนธรรมชาติ เราควรจะเก็บลงไป ธรรมชาติจะได้ อยู่ยาวๆอยู่กับมนุษย์ ไปยาวๆ ไม่ใช่ว่าแล้วขึ้นมาแล้วทิ้งทิ้งทิ้ง ผมเห็นเยอะแล้วผมเดินขึ้นมาน่ะ ขยะเต็มเลยอ่ะ โอเค ถ้า คุณมีจิตสำนึกมากพอ ผมขอนะเก็บด้วย เก็บไปทิ้งข้างล่างไม่ได้หนักหรอกแค่ เศษพลาสติกคุณถือขึ้นมาเยอะกว่านี้อีกคุณยังเอาขึ้นมาได้ นั่นภาษาอะไรแค่กระดาษ พลาสติกถุงพลาสติกไอ้ชิ้นเล็กๆเนี่ยน้ำหนักไม่ถึงกรัมด้วยซ้ำ โอเคนะครับ เก็บลงไปด้วยขอในคลิปนี้ ผมจะเดินทางกลับแล้วแหละ ตอนนี้ก็น่าจะ ค่ำแล้วไม่ค่ำแล้วบ่ายโมงบ่ายสองได้ ลงไปก็น่าจะบ่ายสามกลับถึงที่พักก็น่าจะ4 โมงเย็น โอเคนะครับ เดินทางครับกลับ เดินทางลงเหนื่อยอีกแล้ว นี่ยังไม่หายเหนื่อยเลยเนี่ยดูเหงื่อดิ ต้องลงไปอีกแล้วโอเคทุกคน ก็ ตอนขึ้นนะ โคตรช้าเลย ตอนลงนี่โคตรเร็วเลยอะ ผมจะถึงแล้วแหละ ผมจะถึงพื้นแล้ว ตอนลงอะ ตอนขึ้นนี่เหนื่อยจัดเลย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ EP 13ของการเที่ยว แปลกครับ ก็ได้จบลงแล้ว สำหรับน้ำตกอ่าง ช้างบลาบาบาดู เดิม ลงแล้วโดนที่หน้าอย่าลืมกดติดตามกดติดไลค์ทางช่องยูทูบ คนแบกกล้องเที่ยวนะครับเจอครับขอบคุณครับ